สวัสดีครับสวัสดีครับ test test 1 2 3 4 5 6 7 8 10 9 8 7
อุ้ยกูโดน jump scare
อุ้ยผมตกใจจังเลยผมโดน jump scare
โดนเลยว่า
ว้า
ผมไม่โดนจำนะครับเพราะอะไรครับเพราะอะไรเพราะ
อุ้ยคุณยินผม
แต่เหรอแต่เวคี
อุ้ยคุณยินผมหัวใจวาย
เฮ้ยมันมืดอ่ะ
หุย
เลยล่ะครับ
มองไม่เห็นอ่ะ
ว่า EP นี้คงเป็น EP ที่ปัญญาอ่อนที่สุดแล้ว
เนี่ยพี่เปิด
ว้าแย่จัง เราจะทำยังไงกับผีตัวนี้ดีนะ ติ๊กตอกติ๊กตอก
เฮ้ย ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ
อุ้ยมันอยู่ตรงนี้ว่ะมันบั๊กอ่ะมันบั๊กอยู่อ่ะ
ไอ้เหี้ย
ประตูประตูประตูเปิดแล้วนะครับคุณยินคุณแซนคุณป้อง
ประตูเปิดอยู่ไหนอ่ะ
อ่ะ
เออ
ตรงมาเลยนะครับผม
อ๋อ
ให้ตายเดี๋ยว
ช่วยด้วยครับติดครับเฮ้ยเฮ้ย
ติดไหนติดไหนเล่า
แก้ปัญหาด้วยตัวเองสิครับ
ก็ปรับภาพสูงสุดมันก็ไอ้นี่อยู่ดีว่ะมันก็มืดอยู่ดีว่ะ
ไม่มีใครช่วยคนได้ตลอดหรอกครับคุณปุ้น
นี่อะไรเนี่ย
ขอโทษขอโทษไม่ก็คือ
โดยโต๊ะเหรอ ฮะ
เผื่อจะมีใครช่วยไง
ไม่ไปเสกกุญแจ
ภาพต่ำ
เผื่อ ไม่คือเก็ตป้าหนูปรับภาพสูงแล้วมันจะแหลกไงแล้วแบบพอ
ไม่ทำอะไร
ที่ปรับภาพสูงสุดมันมืดกว่าปรับภาพต่ำสุดปรับภาพต่ำสุดไม่มืดเลย
ปรับภาพ
นี่
ต่ำสุดหนูก็มองไม่เห็นนะบางทีอะไม่มองไม่เห็นจริงๆนะ แบบต้องปรับแบบ
มันแล้วแต่คนไหมมันแล้วแต่
แค่สาม
ภาพ
คนไหม
ขีดอะ
สูงสุดดีกว่าว่ะ
คนไหมใจเย็นได้ไหมล่ะ
สามขีดก็แบบ
ตามขีด
นี่เรามาเล่นเกมผีนะครับไม่ใช่มาเกมระบายเพื่ออะไรพวกนี้
เออมึงพูดอะไรครับพูดไม่รู้เรื่องเลยครับ
เฮ้ยดูดิดูดิแต่ดูแต่ละคนดิอ่ะอืมแล้วแต่
<laughs> โอ้ยพี่ไอ้อ้าวอ้าวอ้าว
เอ้ยพูดคำหยาบทำไมครับคุณซาน
นอนนี่
ก็
ได้ชัด
คุณแจนอะ
ดีมึงเลิกเฟกสักทีเถอะ
เอาคุย
จริง
เออ
อย่าแม่สอนได้
มันเป็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยเลิก
นั่นแหละ
เฮ้ย
กูเฟก
ไอ้เหี้ย
คุณเกินไป
ได้
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละไอ้เหี้ยเผยท่าแท้มันไหม
นะครับคุณ
ได้ได้เลิกเฟกได้เดี๋ยว
อ่ะ
มันได้ทำอะไร
กูจะสะบัดแต่พี่
เดี๋ยวอุ้ยไฟดับ
กุญแจ ตัดลวด หาที่ตัดลวด
หาที่ครีมตัดลวดเหรอ
แล้วก็เอาเศษที่เราได้อะไปทำเป็นคีย์การ์ด
แล้วมันเปิดไฟแล้ว เอาคีสครับ อุ้ยอุ้ยหนูโดนจ้ำมันมาแล้วพี่มันมาแล้ว
อ้าวกูโดน ยังไม่รู้เลยมันอยู่ไหนผีแม่งแคมป์เว้ยผีแคมป์ได้ด้วยเหรอขี้โกงไอ้สัส
ไอ้เหี้ยผีกระจอกไอ้สัสผีกระจอก
แม่งโกงแล้วโกงแล้วโกงแล้วไอ้เหี้ยนี่โกงแล้ว
ผีเกิดผีอะไรนะ
เหี้ยผีแคมป์ไอ้สัส
เฮ้ยนี่ไงใช้ได้แล้วใช่ไหม
เฮ้ย
ใช่ใช่กูเก็บมาเอ้ยผมเก็บมาแล้วครับ
ที่มันเฟก
กูจะทำไงกับ
แล้วต้องไปไหน
EP
ผีอะ
อ่ะจะไปบอกแล้วไปประตูนู่นเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดู
แรกเป็นไงก็เป็นอย่างนั้นเถอะ
โอ้ยคุณป้องครับผมเอาของขวัญมา
ทุเรศจังเลยครับ
แบนดิแบนให้หมดเลย
ไปไหนอะ ไปไหนอะยีน
ตามมาก่อน นี่ตามมา
แป๊บนึงคือตอนเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมันไม่ใช่ประตูนี้โอ้โอ้
หนูใช้เต็นท์ว่ะมองไม่เห็นเลย
โอ้
ซึ่งผมไม่มีเซนส์ครับ
ป่า
ไป
เหี้ย
ซัมมอนไปเปิดประตูห้องสุดท้ายได้ไหมครับ
เฮ้ย
เฮ้ยประตูส้มเปิดได้แล้วประตูส้มเปิดได้แล้ว
นั่นแหละแต่ประตูนั้นกูว่าแล้วไปไปประตูส้มเลย
คุณปุ้นครับคุณปุ้น ฆ่าตัวตายเลยคุณปุ้นวิ่งชนผีเลยคุณ
ทำไมวะ
แซนตามผมอุ้ยเอ้า
เฮ้ยมันว้ามาเลยครับ
เอ้าวาร์ปครับวาร์ปดีครับดีดี
ว่าไม่เฉยเลยครับ
กูยังไม่รู้เรื่องส้นตีนอะไรเลย
เฮ้ยมันเป็นแบบ เย้ เฮ้ยขอโทษครับ ขึ้นก่อน
เอ้าทำไมผมถึง
เดี๋ยวแม่งก็แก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 ไอ้เหี้ย เอ๊ะ
บั๊กอยู่คนเดียวล่ะครับ
ได้ครับ
อะไรประตูทางเข้า
ยินกดลงมา ได้ปะกดประตูกดลงมาได้ปะ
Missing key card อันนี้
มันไม่มีที่กดแล้วเพื่อน
อ้าว
reset ไม่ได้เหรอ
หุยเชี่ยเจอตัวหน้าปกแล้ว
เอ้ยเอารอ
เจอตัวหน้าปกอยู่
เออตายผมตายครับคุณแซน
อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยหน้าปกตัวจริง
เฮ้ยพี่เรื่องนี้
ตัวหน้าปกของจริง
ไหน
ต้องขึ้นบันไดมายืนอยู่ข้างหน้านู่นเลยอ่ะมันอยู่ข้างหน้านู่นเลยอ่ะเดินเข้าไปเลย
คน
โอ
ครับผมอ้ยากโดนจัมป์สแกร์จัง
ชิต
วะ
เลย
เขาไปเลยเอ้ย <laughs> เขาเป็นไรเฮ้ยเฮ้ย
เออ แล้วเราไม่ขยับเลยผีมันไม่
เฮ้ย ได้การ์ดมาหนึ่ง
สวยสวยมาก
ชีการ์ดเหรอครับคุณยิน
ดีครับดี
อยู่ไหนครับ
อีหมาครับไม่ใช่คีย์การ์ดอีหมาครับ
อ๋อ
ผู้เชี่ยตกใจพูด
ยังไงอันนี้คืออะไรวอลคีอ่ะ
เอ่อ อ๋อน่าจะห้องนั้นก่อนนั้นนะมั้งครับคุณ
วอกีไป วอได้ป่ะล่ะตอนเนี้ย เนี่ย
ยินเดี๋ยวผมมานะครับผมลองจะลองครับ
เฮ้ยมีให้กดเต็มเลย มีให้กดเต็มเลย
เปิด
ไอ้กับประตู
ได้
ประตู
สปาเลยเข้าได้แล้วนะ
อ่ะเปิดหมดแล้วเหรอตรงเนี้ย
เออไปมาประตูเริ่มแรกเลย
เออประตูวอล
ประตูเริ่มต้นปุ้น
เฮ้ยกูเปิดละกูเปิดสวิตช์ละกูเปิดสวิตช์ละ
มีมี
ปุ้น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 
อ่า เปิดแล้ว
มันทำอะไรอ่ะ
รันดืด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 
ทำไมมาครับ
อุ้ยสวย
เฮ้ยว้าวว้าว
เอาอีกแล้ว
อ้าว
โอ้ผมกลัวลิฟต์
เฮ้ยเป็นไร
แย่งไปเลยแย่งไปเลยแย่งไปเลยเดี๋ยวกูไปซ้ายครับทุกคนไปขวาเลยขึ้นข้างบนไป
พี่กู แย่เลย
บีมมึงดูให้เดี๋ยวกูยิงซ้าย
บรรยากาศนี้สวยว่ะเฮียปั้นแบบดีนะเนี่ย
เล่นเกมเดียวกันได้นะครับ
ว่างกูมามึงอ่ะ
เอ้ยทำไมคุณต้องพูดมาก
ที่ว่า ก็ไปร่วมกันดีกว่ามันไปแยกกันมันมีแค่สองทางซ้ายกับขวาไปกับบีมแล้วกัน
เจออะไรครับคุณยิน
เจออะไรไม่เจอครับพูดไปงั้น
หัวใจของเธอ
ผมพูดทำอะไรก่อนกูเริ่มเหนื่อยแล้ว เจ้าของชาแนลนะเนี่ย
ตัดออกนะคะตัดออก
เฮียตรง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดออกเดี๋ยว
ไม่ใช่
ตัดออกดิ
นี้ไม่ยิ่งกว่าเขา
ตัดออกเดี๋ยวตัดออก
ตลอดตลอด
เฮ้ย
ตัดออก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เชี่ย
เชี่ยมาได้ด้วยโอ้โห
เชี่ยมันแอบดูไอ้สัส
อะไรวะเกิดอะไรขึ้น
เฮีย
มันมีเด็กแอบดูแบบมันโผล่หน้ามานิดนึงอะ
มัน อยากเห็นหน้าโอ้โห
เจอผีวาร์ปเจอผีวาร์ปเจอผีวาร์ปเฮียแม่งหลอน
พี่อยู่ตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้พี่อยู่กับยินสองคน
ไอ้ปุ้นหลงทางคนเดียวไอ้ปุ้นหลงทาง
เฮีย
ไม่พี่
เฮีย
เฮ้ย
ป้องเมื่อกี้พี่ป้อง
ใจเสียเลยอะไรวะเนี่ยกดดิ
ไอ้บีมมันมี
อะไรอะ
อยู่ข้างล่างกันบ้านได้
ถ้ำบีม
แผงควบคุมอ่ะ
ลงมาข้างล่างป่ะ
ในถ้ำเหรอ
แผงควบคุมอ่ะเข้าลงมาแล้วลงมาแล้วมันจะคล้ายๆเขาวงกตไป
โอเคถ้ำเล็กถ้ำเล็กงั้นเข้าไปแล้วออกได้เลย
มานี่มานี่เดินมานี่พี่มานี่พี่มานี่ดิ
เรากดอะไรไปไว้ป้องเฮ้ย
กูกดไอ้นี่ไป
เฮ้ยนี่มันยกอ่ะ
เชี่ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย
นี่มันมีทางลงอ่ะ
โอ้ยเป็นไรอ่ะจอมอนิเตอร์
เราไปเลยปุ้น
เหมือนกระจกอ่ะเหมือนกระจกมากว่ะ ลอง
มืดอะมองไม่เห็นเลย
ตู้เหรอ
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยขาวโบ๊ะเลย
อ๋อเป็นประตู
ไอ้เหี้ยใครมันปา flashbang ใส่วะ
คือทำไมอะคือมันขาวหมดเลยอะ
โอ้โหขาวจั๊ว
มาแล้ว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 
เกียร์เข้าถ้ำ
อะไร
แล้วยิ้มเป็นประตูเลย
มะระมันขมนะครับแต่ว่า
ใช่ กินผักมันขม
เอ้ากูมาเกิด อ๋อ
กินผักมันขมกินผมดีกว่า
ใจเย็นเด็ก
โอ้โหเฮียไอ้ตัด
ได้เลย
คำคม
ตัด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 
ไปเลยตัดไปเลย
คำคมแค่
เฮีย
ตัดออก
ลมปาก
บือบือบือ
คำ นำหน้าต่างหากที่เรียกว่านาย
เฮ้ยไอตัวเดิมอีกแล้วแซนที่มันแอบดูเราเมื่อกี้
เฮ้ยเสียง
กินผัก
ได้โคบาสนิมเกาะ
ครู ครูบาครับจบ
ใช่ใช่กูหมุนไอ้นี่ขึ้นแล้วกูได้ถังที่มันมีโคบาอยู่
แสดงเอาไปทำอะไรดีอะ
มึงได้แฉลงปะไอ้แซน
อ่า
คุยได้ปะงานประตูงานประตู
กูได้แล้วมันได้ทุกคนแหละ
อ๋อเปิดอยู่แล้วนี่หว่า
ไม่ได้ไม่ได้
เปิดอยู่แล้วนี่หว่า นี่อะไรอ่ะโบสถ์
อะไรใครโกรธ
เฮ้ยกูเจอทางมาแล้วกูเจอทางแล้วกูเจอทางแล้ว
โอ้ย เข้าไปนั่งที่กับตัวเองซะกูเชื่อว่าบาปมึง
มันมีร่มแล้วก็จมูกหมูแล้วก็ไฟร่มจมูกหมูไฟจำไหม
เฮ้ย มันเป็นเขามันเป็นทางแยกอ่ะแล้วมันต้องใช้หลายคนอ่ะ
มาดิ
บอก
เชี่ยเดี๋ยว
อีมันไปไกลเหมือนกัน
เดี๋ยวไป
อ่า
เออมันเหมือนมันจะมีคีย์ลับมั้งมันมีร่มสองอันแล้วก็จมูกหมูแล้วก็ไฟ
ไม่เห็นมีจมูกหมูได้เหรอวะ
จมูกหมูสองจุด
กูเห็นเป็นวงกลมสามอันเลย
ก็นั่นแหละกูหมายถึงว่าจมูกหมูนะจมูกหมูมันใหญ่ใช่ล่ะ กูบอกว่าจมูกหมูแล้วก็ไฟอันหนึ่ง
จมูกหมูเหี้ยอะไรวงกลม
ตลกแล้ว
ก็นั่นแหละก็จมูกหมูไงกูจินตนาการ
สภาพ
ใครกับแมว
แล้วไฟสามอันไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไฟเพราะว่า
มันก็
นี่ไงบีม
ไฟมันไฟเลยนะ
เนี่ยทางเนี้ยเออพุ่งมา
เสียงอะไรวะ
เฮ้ยมันตอกไดแอกอนปะ
กูเก็บสมุด
ตอกเดโมกอก่อย
ไป
เออไอแซนไอแซนไปขวา
อุ้ย
เอาขวาร้ายซ้ายดี
ให้กูไปขวา
อ่ะไปขวาไอ้ปุ้นไปกับ ป้องสองคน
คุณไปกับป้อง
เหมือนมันจะเชื่อมเลย
พวกเรามาสายขวาแล้วเว้ยยินเราเจอทางไหนเราเลี้ยวขวาหมดเลย
ซ้ายขวาซ้ายขวา
หนูว่าเป็นของมงกุฎแล้วเนี่ย
อุ้ยไปตรง
ขวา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 จนกว่ามันจะมีเลี้ยวขวาแล้วค่อยนั่น
ขวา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 
ทำไมบีมันเดินหน้าไว
เอ้ย กูคิดไปเองหรือว่ามันได้ยินเสียงอะไรวะเออ
เสียงอะไรวะ เออมันมีเสียงเหมือนตัวเหี้ยเดินอ่ะ
กูไม่ได้ยิน
ระวังหลัง
เดี๋ยวละ
เลยเลยอ่ะ
มันเป็นเสียงซ่า
เฮ้ยเจอพวกไอ้ป้องเจอพวกไอ้ป้องเจอพวกไอ้ป้องอยู่ข้างหลัง
ๆเฮ้ยเนี่ยเสียงซ่าๆใกล้มาก
ไม่แล้ว วะ
เหมือนได้ไอ้ยินหลัง
ไม่นะ อย่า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 
กูรู้สึกว่ามันต้องออกมาจากทางนั้น
อย่าอย่าอย่าเฮีย
อย่าหันหลังดิก็อย่าหันหลังดิไอ้เหี้ย
มึงเล่นนี่ บิวจังบิวจังไอ้เฮียมึงไม่ได้ยินต้อง
<laughs> โคตรวิวอ่ะ
เออ
รู้ป้าหนูกด
ก็เถอะกูเจอทางละ
วิ่งเอ้ยเจอทาง
กำลังตามพวกมึงไปอยู่กูเห็นพวกมึงเดินมาทางนี้อยู่ นี่ไง
เนี่ยเป็นไงสูตรเลี้ยวขวาพวกเราไม่อยากเอาอ่ะ
เฮ้ยเนี่ย
โกโก้วา
เราไม่เจออะไรได้เลยเหรอ
เนี่ยเปิดได้ละ
เก้า
นี่ไงเห็นปะเนี่ยเห็นปะปุ่นล่มจมูกหมูแล้วก็ไฝ
มันจมูกหมูอุ้ย
เอ้า
จมูกหมู
อุ้ย
อะไรวะ
เอาไอเด็กเฮียนี่ไปแอบในทำอะไรในตู้เสื้อผ้าวะน่ะ
จริงปะ
แค่เด็กเด็ก
ใช่เหรอ
เออมันออกมาจากตู้เสื้อผ้ามั้งเฮ้ยกูเจอตัวกูกูเจอตัว
อุ้ยอุ้ยฮีโร่บาย
ไอ้
กู
เฮ้ย
เหี้ย
เฮีย
เฮีย
สตีฟ
ตีฟ
สภาพ
นี่เห็นปะปุ่นจมูกหมูเห็นปะเนี่ยไอเนี่ย
เฮ้ยมันย่อยด้วยเหรอ
ได้เลยครับทุกคน
ไหนจมูกหมูวะกูเห็นวงกลม
ผมให้
ก็ได้ไงจมูกหมูแล้วก็ไฝอันนึงเนี่ยเห็นปะ
มึงจะพูดจมูกหมูนะเฮียไม่พูดวงกลมวะ
จมูกหมูมันง่ายกว่าร่มจมูกหมู
พี่ยินไปไหนอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไอ้ปุ้นไอ้ปุ้นดูเอ้ยอ้าว
เจอกุญแจ
เจออะไรอ่ะเจอ
แจกุญแจกุญแจ
เมื่อกี้กูเห็นมันมีตัวเมื่อกี้ตัวยาวๆอ่ะแขนยาวขายาวแล้วก็คอไม่รู้คอยาวหรือเปล่าแต่แบบมันเดินอยู่ข้างหน้ากูอ่ะอุ้ย
อะไรวะ คอยาวไดโนเสาร์แล้ว
ยีราฟค่ะ
เหี้ย
โอเคโอเคเหี้ย
<laughs>
อะไรวะ
โอเค
ไอ้เหี้ยแล้วเมื่อกี้มันยืนข้างๆกูเลย
เดี๋ยวนะเมื่อกี้เรามา
อ๋อ
อุ้ย
จากทางไหน
อุ้ยอุ้ย
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เฮ้ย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 
เฮ้ยกูอยู่ในถ้ำคนเดียวกูอยู่ในถ้ำคนเดียวกูอยู่ในถ้ำคนเดียว
ตัวนี้ตัวฟังเสียง
อ่ะเดี๋ยวกูหาแมป
ตัวนี้ตัวฟังเสียง
เฮีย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 ละเฮีย
ให้
<laughs>
ละเฮียละ
ออกเลยจังหวะนี้ออกเลย
ตัวนี้ตัวฟังเสียงเว้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับเอาหน้าจอ
นี่เห็นปะจมูกหมูไฟ
ไอ้เหี้ยบันทึกมันเขียนไว้ไม่เสร็จอ่ะ
ไม่รู้พี่ทำอะไรกันวะ
ไม่บอกว่ามิตินี้เหมือนน่าจะเป็นเกี่ยวกับหลุมศพอะไรสักอย่างเอ้ยตรงนี้เหมือนเปิดได้เลย
จริง
เนี่ยด้านล่างเอ้ยเอ้ยเปิดได้ด้วย
นี่ไง
เฮ้ยเปิดได้แล้ว
เออ
โอ้ my god
ลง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 ก้มเหรอ
อุ้ยเขาวงกตอีกแล้ว
อุ้ย
อยากให้หนูเป็นคนสุด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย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 กระพริบกระพริบจัดไปชุดใหญ่ไปกระพริบปิ๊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 บ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัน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 
อุ้ยอุ้ย
ปิ๊บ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 
อุ้ย
สับตีแตกแล้วสับตี
อุ้ยเราต้องอยู่เฉย
เชื่อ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 
แตกแล้ว
เชื่อในป้องเชื่อในป้อง
ตีแตกแล้วสับตีแตกแล้ว
ป้องซูเปอร์มาซี่ Let's go bro
อุ้ยเหี้ย
ไม่ไม่ได้อยู่เฉยๆมันต้องอยู่ในที่ที่มีแสงสว่าง
<laughs>
จริงเหรอ
เออ
ใช่
ตรงเนี้ยนะ
ว่ะป้องเราเลือดเราเรื่อยๆเลยถ้าเราอยู่
ใช่ใช่
เป็นไงเชื่อในกูเชื่อในกู
ที่มืดอ่ะ เจอแล้ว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 
เฮียป้องซูเปอร์มาซี่
something fit here
อ้าวแต่ว่ามันไม่มีเหี้ยอะไรป้อง
ๆช่วยด้วย
something fit here ต้องใส่อะไรที่มันพอดีกับตรงนี้เว้ย
เอาต้องไปหามาในเขาวงกตอ่ะแล้วก็ต้องกลับมาทางนี้ด้วย
ช่วยด้วย
แย่แย่ไปแล้วกัน
อุ้ย
จะเอ๋
บีมบีม
หนูเจออะไรไม่รู้มันเป็นแบบเหมือน puzzle อะเก็ตปะ
ตันตัน มันไม่ได้มันติดไว้ยถ้าแบบมันไม่ติดไม่ดันเลย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
นี่ไงเอ้า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวสมมติแล้วเราแล้วพี่เอาพี่อย่าเพิ่งพี่
นี่ไงได้แล้ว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 
ดัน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  เออก็แค่นั้นแหละ
แล้วก็เปิด
แล้วไงต่อ
ได้เหรอมันบอกว่า the
อันนี้เปิดได้เนี่ยกดคลิกได้อันนี้กดคลิกได้หนึ่ง
ไม่ได้แต่อ๋อนี่ไง what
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 มันเขียนว่า what ว่ะ R
are
โอ้ยอันนี้มัน stuck มันติดเว้ยมันบอก What are you doing? What are you doing?
เออ I'm doing อะ เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยเป็นยังไง
อุ้ย กูพอจะ
What are we
ได้หนึ่งเศษ
ใช่ใช่ Broken Stone
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
มันมีแค่ครึ่งเดียวนะ
เรียบร้อย
ต้องไปหาเพิ่ม
ต้องหาเพิ่มเนี่ยกำลังวิ่งหาอยู่วิ่งหาอยู่
คืออะไรอะ
โห
เออวับ
อยากให้ป้องมาเห็นตรงนี้ป้องเป็นคนนี่ไง
ไม่เจออีกเสี้ยวหนึ่งว่ะ
ที่มันบังอ่ะ
นี่อีกเสี้ยวหนึ่ง
มืดมาก เราเข้ามาทำไมเนี่ย
แต่เข้ามาในประตูเข้ามาในไม้อ่ะเฮ้ยแซนเจอประตูเปิดนี่ไง
ไหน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 
เจอแล้วเจออีกเสี้ยวหนึ่งแล้ว
เฮ้ยแต่ว่ามันมีทางไปต่อเว้ย
ไหนวะ อ๋อ
ผมมันเปิดประตูให้เราไปต่อว่ะ
พาทางไปต่อจะเป็นทางออกเว้ยไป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 
ไม่ไม่ไม่
โอ้ชิต
ตันตัน
อะไร
พี่วาไปตรงไหนกันวะจริง
ตัน
ตันเหรอเออวะแล้วต้องกลับไป
พวกพี่มาอยู่ในห้องที่มีทีวีอ่ะห้องที่มีทีวีแล้วก็คลิกที่ทีวี
มันโดนขังไงไหนไม่รู้ว่าเป็นเหมือนอุ้ยเอาออกแล้วออกแล้ว
อุ้ย เหี้ยพอคอมกูไม่แหลกก็อย่างงี้ไงคนดูพอคอมผมไม่แหลกผมไม่กลัวไง ดู
<laughs> เฮ้ยเขายังไม่รู้ด้วยว่าคอมพี่แหลกเพราะว่า
ไว้
<laughs> มันต้อง
เพราะกูเปลี่ยนแล้ว
ว่าไม่ต้องเข้าใจ
อีกพาร์ทหนึง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ เปิดไฟฉายได้ยัง
มิติคุยถก
ไม่ได้
ฮะ
เฮ้ย
ดีกว่า
End of chapter 1 นี่ไงจบแล้ว
อะไรอ่ะ สามอัน อุ้ยอ้าว
อ้าวจบแล้วเหรอ
อะไรแค่นี้นะโหภาษาไม่หนุกเลย
โอ้โห part 3โอ้คนดูอย่าเล่น
เฮ้ย
โอ้
<laughs> โหคนดู
อะไรวะ
แม่งกูนึกว่าจะสนุกกว่า
จบแล้วจบแล้ว
เฮ้ยเล่นเล่น
นี้